สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะถ้าใครทราบลัคนาก็ดูได้ถ้าไม่ทราบก็ดูเป็นชาวราศีไปหรือจะดูทั้งสองอย่างประกอบกันก็ได้นะคะโอเคค่ะอาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ ก่อนอื่นนะคะอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะที่ท่านให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังช่องอาจารย์นะคะแล้วก็ยังไงอาจารย์ขอกำลังใจนะคะช่วยกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะ เราจะเลือกไพ่มาสิบสองใบนะคะอาจารย์ วางไพ่สิบสองตำแหน่งตามโหราศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ พลังงานใบแรกของชาวราศีสิงห์ได้ไพ่เหรียญขึ้นมานะคะไพ่สี่เหรียญนะคะ เป็นไพ่กำลังเหมือน เปิดหีบเงินกำลังเอาเงินเข้าเก็บลงในหีบนะแสดงว่าเดือนนี้การเงินน่าจะดีขึ้นนะจะขยันมากขึ้นเลยขยันขยันหารายได้ค่ะเพราะไพ่ขยายด้วยไพ่ห้าไม้เท้านะคะ อัศวินถ้วย หกดาบ สองถ้วย สองดาบนะคะแล้วก็ไพ่ตำแหน่งปัตตานีคู่ครองเป็น เนี่ยนะคะอาจารย์วางไพ่ไม่ จะล้น <laughs> จะล้น โต๊ะโต๊ะเล็กไป อืม สามไม้เท้าแล้วก็ไพ่เดอะซันนะคะ แปดไม้เท้า ห้าดาบ อัศวินไม้นะคะแล้วก็ไพ่สรุปเป็นไพ่อัศวินดาบนะคะ เห็นหน้าไพ่กันชัดเจนขึ้นนะคะ เอ่อโอเคค่ะเรามาดูไพ่พลังงานใบแรกของชาวราศีสิงห์ได้ไพ่ไพ่เหรียญไพ่เงินไพ่ธาตุดินเป็นไพ่ธาตุแห่งความมั่นคงนะคะและไพ่ขยายด้านข้างๆก็ถือว่าดีเป็นไพ่ สามไม้เท้านะคะ The Sun ห้าไม้นะคะเราจะพูดไพ่ตัวตนเนี่ยถ้าดีมากที่สุดก็คือไพ่ข้างเคียงต้องดีนะคะไพ่ข้างเคียงดีนะคะไพ่ตรงข้ามเขาเรียกว่าเล็งลัคนาก็ดีก็คือเป็นไพ่สามไม้นะคะ อ่าก็มองว่าโดดเด่นแหละนะคะหนึ่งนะโดดเด่นในเรื่องของการเงินนั่นแหละที่อาจารย์เห็นนะไพ่สามเหรียญอ่าท่านก็จะมีช่องทางในการทำมาหากินมากขึ้น แต่อาจจะเหนื่อยหน่อยนะเพราะโดยเฉพาะใครที่ทำงานเป็นทีมเวิร์กเนี่ยห้าไม้เท้าก็อาจจะมี ความเขาเรียกว่าขัดแย้งกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่การขัดแย้งเพื่อหาข้อยุติ ข้อที่ตกลงที่มันดีที่สุดนะคะไม่ใช่ความขัดแย้งเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าเสียหายเสมอไปนะถ้าใครอุ้ยเอออกับเรามากไปไม่มีคัดค้านเราเลยนี่เราก็ไม่ได้อะไร ในสิ่งที่มันมุมมองที่แตกต่างนะคะอาจารย์มองว่าความขัดแย้งเพื่อได้แง่คิดใหม่ๆเนี่ยกลับเป็นสิ่งที่ดีต่างหากล่ะนะคะอย่างห้าไม้เท้าเนี่ยในเรื่องของการทำมาหากินเราอาจจะเกิดไอเดียจากการทำงานเป็นทีมเวิร์ก นะคะจาก คนนั้นคิดอย่างนั้นคนนี้คิดอย่างนี้แล้ว เอาความคิดของแต่ละท่านเนี่ยมาตกผลึกแล้วก็หาทางที่จะหารายได้ช่องทางได้มากขึ้นอีกต่างหากนะคะมันเป็นช่องทางหนึ่งจากความคิดของหลายๆคนได้ในความหมายคำว่าห้าไม้เท้า เงินก็ต้องเข้ามาเต็มๆล่ะค่ะไพ่สี่เหรียญมีเงินเก็บไพ่เดอะซันอย่างเงี้ยในเดือนนี้นะ โอเคเรื่องของการเงินเรื่องของตัวตนก็มีความมั่นคงอย่างที่ไพ่ธาตุดินขึ้นนะคะ ในเรื่องของการสังคมก็ถือว่าดีค่ะไพ่อัศวินถ้วยหรือมีเกณฑ์เดินทางใกล้นะคะ เดินทางใกล้ก็ปลอดภัยเดินทางไกลก็ปลอดภัยอ่ะเดินทางไกลก็ตำแหน่งมรณะกับตำแหน่งสุภะนะคะ อยู่ใกล้กันเนี่ยเป็นไพ่เดินทางได้เห็นไหมคะ action แปด แปดไม้เท้ากับ The Sun ท่านอาจจะมีเดินทางข้ามจังหวัดหรือบางคนก็ ต่างประเทศก็ได้นะคะบางท่านที่เป็นพวกนักธุรกิจที่ เอ่อเขาเรียกว่ามีสัญญาอะไรกันนี่แหละอาจารย์พูดไม่ถูกนะท่านก็ <coughs> ขอประทานโทษท่านก็ยังเดินทางได้อะนะบางท่านก็มีเกณฑ์เดินทางในเรื่องของธุรกิจต่างประเทศได้นะคะ ไปได้ค่ะบางท่านนะคะประเทศที่เขาก็ก็อนุญาตสำหรับบางเคสหรือ ประเทศที่ยังยังเปิดก็มีอะไรประมาณนี้นะคะอาจารย์มองนะก็โอเคค่ะแล้วก็ในแง่ของการคอนแทคงานนะคะไพ่สหชาการติดต่อการสังคมเนี่ย ทุกคนยังให้การยอมรับเชื่อถือเออนะคะศรัทธาในตัวชาวราศีสิงห์เป็นอย่างดีเลยนะคะแล้วตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยนะเป็นไพ่หกดาบอาจจะ แปลในแง่ของการซ่อมแซมอะไรบางอย่างไหมคะ ซ่อม ประตูหน้าต่างนะคะที่อาจารย์มองเห็นนะมันเป็นช่องอะนะอาจารย์แปลจากหน้าไพ่นะอาจจะมีเกณฑ์ซ่อมแซมเรื่องของประตูหน้าต่างก็ได้เอ่อก็ถือว่าดีขึ้นนะเป็นการปรับฮวงจุ้ยของบ้านอะไรที่มัน แตกหักเสียหายเนี่ยมันต้องรีบซ่อมไม่งั้นเงินรั่วเก็บเงินไม่อยู่ได้นะคะ สุขภาพของแม่ก็ให้ระวังอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อก็คงไม่ได้มีอะไรร้ายแรงนะคะ ตำแหน่งบุตตะเออใครที่แต่งงานแล้วไม่มีบุตรสักทีมีเกณฑ์มีบุตรได้นะคะอาจจะได้ลูกแฝดก็ได้นะคะแล้วก็ใครมีบุตรอยู่แล้วลูกท่านก็ดีเป็นอภิชาตบุตรแล้วก็ ยังมองว่าอยู่ถ้าเขาอยู่ในวัยการเรียนเขาก็เรียนดีอยู่ในวัยทำงานก็ ทำงานเก่งนะคะหรือถ้าท่านมีลูกน้องบริวารลูกน้องท่านก็อยู่ในโอวาทขยันทำงานนะคะ ในตำแหน่งอริเป็นไพ่สองดาบให้ระวังคำพูดนะคะอันนี้ก็ ก็ต้องระวังเรื่องของคำพูดการสื่อสารเรื่องของข้อมูลอาจจะมีเซ็นเอกสารผิดพลาดอะไรประมาณนี้ได้นะคะต้องเอ่อเหมือนกับเข้มงวดนิดนึงในเรื่องของความสะเพร่าของตัวเองบางครั้งอาจจะเกิดขึ้นนะนะคะต้องระวังนะคะ ในตำแหน่งคู่ค่ะในตำแหน่งคู่ใครที่มีคู่อยู่แล้วคนรักอยู่แล้วแต่งงานไม่แต่งงานก็มีทั้งแบบว่าบางคนก็อยู่ด้วยกันด้วยด้วยแบบไม่แต่งก็ได้นะคะสมัยทุกวันนี้เขาไม่ถือนะคะขอให้รักกันอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่ารักกันดีค่ะไพ่สามไม้เท้ามีอะไรช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ อย่าแปลหมายเลขสามเป็นรักซ้อนเสมอไปนะคะเพราะว่าไม่มีไพ่เสียนะอาจารย์ก็ต้องแปลความหมายดีมีเกณฑ์เข้าอกเข้าใจกันมีเกณฑ์ไปเที่ยวด้วยกันด้วยซ้ำนะ บางบางท่านก็กำลังมีเกณฑ์ฮันนีมูน <laughs> ก็ได้บางท่านเพิ่งแต่งงานก็ได้นะคะก็ถือว่าไพ่ดีอะนะคะหรือใครโสดก็มีเกณฑ์เจอความรักที่ดีๆเข้ามาเป็นไพ่สองถ้วยอยู่ในในตำแหน่งคนคนโสดได้ด้วยนะคะและยังตำแหน่งการลงทุนเนี่ยนะคะก็เป็นเกณฑ์การลงทุนหุ้นส่วนกับคนรักกับเพื่อน ก็สามารถทำได้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์อาจารย์มองดีนะคะ โอเคค่ะในเรื่องของ ตำแหน่งสุภะกับ ตำแหน่งมรณะเมื่อกี้เป็นการเดินทางไกลโอเคแล้วแล้วก็เป็นตำแหน่งผู้ใหญ่ส่งเสริม มีโอกาสเลื่อนขั้นปรับปรับตำแหน่งใครที่สอบงานราชการอืมถือว่าสอบติดนะคะไม่ว่าจะเป็นราชการ อ่าอ่าเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยก็ดีหรือทหารตำรวจก็ได้ถือว่าผ่านนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ถือว่าดวงดีค่ะเดือนนี้นะคะชาวราศีสิงห์นะคะปังๆเลย เอ่อในตำแหน่งอ่า กัมมะนะคะ เป็นไพ่ห้าดาบเนี่ยแน่นอนแหละค่ะเมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วว่างานอาจจะมีปัญหาบ้างแต่ก็ตกลงกันได้เอออาจจะเครียดบ้างในเรื่องของเนื้องานอาจจะเธอคิดอย่างฉันคิดอย่างแต่แล้วก็สามารถที่จะ เอาข้อมูลของแต่ละท่านเนี่ย <coughs> มาตกผลึกความคิดที่เป็นสิ่งที่ดีสุดยอดออกมาได้นะคะถ้ากรณีทำงานเป็นทีมเวิร์กนะคะแต่ถ้าไม่ใช่ ทำงานทีมเวิร์กก็แค่มีปัญหาอุปสรรคในแง่ของเนื้องานเอกสารข้อมูลที่ ท่านอาจจะต้องเอามาแก้ไขใหม่ อืมทำซ้ำใหม่มีโอกาสที่เป็นอย่างนั้นนะคะ ในตำแหน่งลาภะเมื่อกี้อาจารย์แปลไปแล้วเนาะแปลความรักก็ได้แปลโชคลาภก็ได้ถือว่าดีอาจจะได้โชคจากเลขทะเบียนรถบางคนมีเกณฑ์ซื้อรถใหม่นะคะ ตำแหน่งสรุปนะคะเป็นไพ่อัศวินดาบนะคะไพ่ อัศวินดาบเป็นในแง่ของความเด็ดขาด ความเชื่อมั่นตัวเองนะคะแต่ให้ระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึง อย่าอารมณ์ร้อน นะคะนี่ก็คือภาพ รวมนะคะของชาวราศีสิงห์นะคะเรามาดูไพ่พลังงานเลขโชคลาภกันบ้างนะคะ ได้เลขห้าเก้านะคะ สี่เก้าแล้วก็ ห้าหกค่ะ ห้าเก้า สี่เก้า ห้าหกนะคะสำหรับเลขพลังงานโชคลาภของชาวราศีสิงห์ประจำเดือน มีนาคม สองห้าหกสี่ ขอให้ร่ำรวยปังๆทุกอย่างดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะสวัสดีค่ะ